สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็ สวัสดีชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ ไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุก subscribe และแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมก่อนด้วยพลังงานไพ่เทพสังหรณ์ แล้วจะตามด้วยไพ่ดวงคนมีคู่ หรือคนมีสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นดวงคนโสดนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ พลังงานไพ่เทพสังหรณ์ จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนูบ้างในปักนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่บอกว่าอิ่มหมีพีมัน ก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อน ความสุขนะคะอ่า ทำมาหากินก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ผลประโยชน์รายได้เข้ามาเยอะ ไม่งั้นก็จะไม่ขึ้นคำว่าอิ่มหมีพีมันก็คือมีพร้อมทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ความสุขสบายนะ ในตำแหน่งการเงินก็ไพ่อาจจะมองในเรื่องของ เอ่อ การหาเงินหารายได้จะต้องใช้เขาเรียกว่าความเฉลียวฉลาดการชิงไหวชิงพริบ ไพ่จะบอกไพ่จะบอกประมาณนั้นนะ คือ เราจะใช้ความซื่อๆอย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่มันไม่ได้แปลว่า ทุจริตคดโกงนะคำว่าชิงไหวชิงพริบมันคือมีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อย ในการช่วงชิงโอกาสดีๆ ท่านทำได้ค่ะ ในตำแหน่งการเจรจาท่านได้ไพ่ยันอย่างรู้ค่ะ ท่านอาจจะมีเซนส์มีอำนาจ พิเศษ มีลางสังหรณ์มีเซนส์ข้างในมีองค์เทพ องค์พญานาคอย่างเงี้ย ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอยู่ไม่ว่าท่านจะไปติดต่องานเจรจาคอนแทคเรื่องอะไร ผ่านหมดเลยค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยนะคะไพ่บอกไม่ได้ไม่ไม่เสีย แต่ก็มองอาจารย์มองน่าจะเป็นเรื่องของ ที่บ้านนะ ในการ อืมการตั้งของบูชาเนี่ย ต้องแยกให้เป็นสัดส่วนชัดเจนนะที่อาจารย์เห็นนะ เอ่อหิ้งพระหิ้งเทพต้องต้อง ถ้าอยู่รวมกันต้องแยกระดับชั้นกันแล้วกันนะคะว่าต้องแยกแยกเป็นสัดสัดส่วนนิดนึงจะดีมากนะคะ แต่ถ้าถามว่าครอบครัวที่บ้าน ก็อาจจะมีบ้างแหละที่อาจจะเหนื่อยในการรับผิดชอบของใครบางคนที่ยังเอาตัวไม่รอด ที่ยังมาขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้กับครอบครัวของชาวธนูนะคะแต่เหมือนครอบครัวท่านก็ใจดีก็ยังช่วยเขาไปนั่นแหละอันนี้ในตำแหน่งบุตรบริวารบอกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ แปลว่าลูกน้องท่านเตรียมความพร้อมนะคะทำอะไรก็ตามก็จะมองความเรียบร้อยนะคะ วางแผนอะไรก่อนทำอะไรก่อนหลังนะคะเขาค่อนข้างที่จะ มีการเตรียมพอสมควรนะคะการเตรียมมันจะทำให้ งานไม่ขาดตกบกพร่องนั่นเองนะคะก็แสดงว่าเป็นลูกน้องที่ไว้ใจได้นะคะหรือถ้าท่านมีบุตรบุตรท่านก็เป็นคนที่ ค่อนข้างละเอียดรอบคอบทำอะไรมีการวางแผนล่วงหน้าก็ได้นะคะในตำแหน่งศัตรูอ่ะไพ่ขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าศัตรูแพ้ภัยค่ะอืมหายไปจากชีวิตท่านก็ได้นะ ต่อไปค่ะในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงอยู่กันจนแก่เฒ่าไปด้วยกันนั่นแหละค่ะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะในตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงค่ะไม่มีปัญหาค่ะในตำแหน่งงาน เอ่อโทษทีค่ะในตำแหน่งสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่การเติบโตความก้าวหน้า ไพ่ขึ้นคนกำลังประกอบอาชีพสัมมาอาชีพที่สุจริต ก็แปลว่าผู้ใหญ่สนับสนุนการเติบโตและตัวท่านเองก็เป็นคนมีความรับผิดชอบด้วยนะขยันมากๆด้วยค่ะ ได้ดีเพราะความรู้ความสามารถความขยันหมั่นเพียร ส่วนตำแหน่งการงานอาจจะมีอะไรที่ใครบางคน คิดไม่ซื่ออยู่ก็เหมือนการฉกฉวยโอกาสหรือช่วงชิง อะไรบางอย่างผลงานนะคะชาวธนูจะต้องรอบคอบและมัดระวังอย่าไว้ใจคนนะคะ ในเรื่อง งานเรื่องความลับการเจรจากับใครก็ตาม อะไรที่ควรปิดต้องปิดไว้ก่อนนะคะเพราะไพ่บอกว่าลับลมคมใน ในตำแหน่งโชคลาภท่านได้อำนาจวาสนาโชคลาภจากการงานค่ะผู้ใหญ่อุปถัมภ์การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนั่นเองนะคะ หรือถ้าธุรกิจด้วยความทุ่มเทท่านก็จะเติบโตในสายธุรกิจได้ โอ้โหตำแหน่งสรุปดีมากเลยสมบูรณ์พูนสุขนะคะแปลว่ามีอยู่มีกินร่ำรวยค่ะนะพระพิฆเนศคุ้มครองด้วยโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักนะคะ คู่นะคะ หรือคนที่มีความรักที่เป็นประเด็นปัญหาไม่ชัดเจนอยู่ก็ได้นะคะดูได้นะคะ พลังงานดวงคนมีคู่คนสถานะไม่ชัดเจน นะ พลังงานท่านเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นนายอวานการเดินทางก็ได้การเดินทางการไปดูงาน ความสำเร็จในเรื่องของการงานความความแอคทีฟ สองเหรียญนะคะเรื่องเงินเรื่องรายได้โอ้โหเพจเพนโค น่าจะเป็นเรื่องการเงินปังค่ะช่วงนี้โชคลาภเข้ามาตลอดก็ได้ส่วนเรื่องของความรัก ก็ยังมีการพูดคุยกันนะคะการประคับประคองความสัมพันธ์ก็ยังไปต่ออยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมี ความน้อยใจกันบ้างหรือห่างกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านกับเขา จะเลิกกันนะคะเพราะอีกใบก็ยังเป็นเดอะซันอยู่นะคะ ดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ฝั่งคนรักของชาวธนูค่ะ อืมเก้าดาบเลยนะ เหมือนเขาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือเปล่า สิบไม้ แบกรับภาระความรับผิดชอบพยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งอยู่ ถ้ามองความรักเขาก็คิดถึงคุณนะ อาจจะโดยเฉพาะเวลาจะนอนนี่คิดถึงมากๆคิดถึง เอ่อช่วงที่อยู่ด้วยกันความรักความผูกพันความรับผิดชอบที่เขามีต่อคุณดีมากๆโดยเฉพาะไพ่สเตรนจ์เขารักและให้เกียรติคุณมากนะ ราชินีพระจันทร์เขาไม่อยากให้คุณคิดมากคิดเยอะ ลังเลในความรักความสัมพันธ์ นะคะไพ่สองเหรียญ เขาบอกเลยว่าอย่าลังเล เขารักคุณ คุณคือ อนาคตที่ดีสำหรับเขาเป็นอนาคตของเขาเลยอะนะคะแล้วยังไงอีก คนคนนั้นคิดยังไงอีก ราชาไม้เท้าความยิ่งใหญ่เติบโตในสายงานการพัฒนาความสัมพันธ์หกถ้วย หกไม้เท้าการแสดงออกถึงความรักกับท่านจะมีมากขึ้น ไปไหนด้วยกันมากขึ้น ไม่ให้ท่านอยู่ห่างกายเขานะคะ เอ่อ The Tower อาจจะมีเรื่องของการ move การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บ้านที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะที่ เขา จะย้ายมาอยู่กับท่านหรือท่านย้ายไปอยู่กับเขารวมไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ค่ะ โอเคดูฝั่งท่านบ้าง เขาคือสิ่งล้ำค่าเหมือนกันค่ะต่างคนก็ต่างมองว่า อีกคนเป็นคนสำคัญนะคะ อืมท่านก็มีความสุข มีความปรารถนามีความเขาเรียกว่ามี passion ต่อกันนะถ้าใครไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ด้วยกันยากอะนะคะมันมีความปรารถนาความต้องการซึ่งกันและกันน่ะมีความโหยหามีความคิดถึง นะคะเก้าถ้วยเนี่ยท่านก็คิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงท่านนั่นแหละ ขออีกสักสามใบค่ะราชินีถ้วยท่านก็ มีความสุขกับการที่จะ ได้รักเขา สองถ้วยนะคะต่างคนต่างรักกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยจึงแปลว่าการเดินกลับมาในความสัมพันธ์นั่นเอง ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็จะต้องมาเจอกันนะคะ ขอพลังงานไพ่ The Match Angel สรุปว่ายังไง โอ้โห เขาขอความรักเลยค่ะ ดูจากหน้าไพ่นะ อืม ดีใจมากที่ได้กลับมา รักและดูแล ตัวชาวธนูนะ เขาอยากจะบอกงั้น และท่านก็คือคนที่เขาเล็งเป้าไว้แล้ว ว่าคือท่านเท่านั้นไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจเป็นคนอื่นไปได้นะคะ เขารู้สึกว่าเวลาเขาเหนื่อยเขาล้าเขาเจอคุณแล้วก็มีพลังขึ้นมาเลยอ่ะเขามีความสุขมีแรงบันดาลใจมากๆ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะราชาไม้ความมั่นใจนะคะ หรือเรื่องเอ่อของงานที่กำลังทุ่มเทอยู่เพราะขยายด้วยสามไม้ ราชินีเหรียญไพ่แห่งการประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน แต่เรื่องของความรัก คนโสดเหมือนอดีตที่เจ็บปวด แต่มันจบไปแล้วล่ะค่ะไพ่เดอะฟูลขึ้นมานะ ถ้ามองปัจจุบันคือโฟกัสในเรื่องของงาน และท่านก็กำลัง success ในเรื่องของงาน แต่พอไปถามความรักก็คืออดีตที่เจ็บปวดเลย แต่มันก็เป็น The Fool ว่าท่าน balance ตัวเองได้แล้วเนี่ยทำ balance ท่านอยู่เป็นโสดนั่นแหละ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของท่าน ถ้าคนนั้นไม่รักจริง เพราะฉะนั้นท่านจะคัดเลือกคนที่หนึ่งต้องโสดไม่มีอะไรผูกพันแล้ว และสำคัญให้เวลาอยู่กับท่านได้นะคะ คนโสดต้องการความรักจริงๆ ความใกล้ชิดไม่ได้ต้องการว่าให้ใครมาเปย์เงินอะไรสักเท่าไหร่นะ เพราะท่านก็หาเงินเก่ง เลี้ยงตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ สองไม้ สี่ถ้วย ราชินีไม้เท้า ไพ่เดท อ่า ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะคะ ตอนนี้คนโสดเนี่ยจะไม่ไว้ใจใครง่าย กลัวที่สุดเข้ามาแล้วก็หลอกนะคะ เพราะฉะนั้นกับคนคนนี้เหมือนท่านให้สถานะเป็นได้แค่คนรู้จักเพื่อนคุยทั่วๆไป ยังไม่ขึ้นคนโสด เปลี่ยนสถานะเป็นคนรักนะคะ เพราะฉะนั้นปักนี้ก็ยังดูกันไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองนะคะสำหรับคนโสด คนมีคู่อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ